ลงทุนนิยมวันนี้ชวนมาดูกฎเรื่องเงิน 18 ข้อที่ต้องทำในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ ในช่วงเวลาปกตินะคะ หลายคนก็คงจะคิดเรื่องเงินหรือว่ามีความกังวลใจเรื่องการเงินอยู่บ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ปกตินะคะ อย่างเช่นช่วงนี้ที่มีความเสี่ยงที่จะเผชิญเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในหลายประเทศหรือแม้แต่เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยเลย ก็ทำให้ความกังวลใจเรื่องการเงินเพิ่มระดับขึ้นมาอีกนะคะ วันนี้เฟิร์นมีคำแนะนำนะคะจากดร.แอน แคปแลนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง iFinance ค่ะ เขามีประสบการณ์ด้านการเงินมายาวนานนะคะ มาแบ่งปันให้ฟังว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องทำเรียกได้ว่าเป็นกฎการเงิน 18 ข้อที่จำเป็นต้องทำในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอย ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินประมาณ 12-24 เดือนค่ะโดยปกตินะคะ หลายคนก็ทราบกันดีค่ะว่ากฎการเงินก็บอกว่าต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ เช่นเรามีค่าใช้จ่ายเดือนละ 10,000 บาท ก็ควรมี 30,000-60,000 บาท เป็นสภาพคล่องหรือว่าเป็นเงินสดรอเอาไว้เลยเผื่อเหตุฉุกเฉินจะได้หยิบมาใช้ได้สะดวกนะคะ หรือบางคนบอกว่ามีค่าใช้จ่าย 20,000 บาทนะคะ ก็ควรมีเงินสดติดตัวไว้ประมาณสัก 60,000 บาทถึง 120,000 บาทแบบนี้เป็นต้น แต่นั่นเป็นเวลาปกติค่ะ พอเกิดความเสี่ยงกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นก็หมายถึงว่าเศรษฐกิจไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ รายได้เองนะคะ หรือว่าการทำกำไรของธุรกิจก็อาจจะไม่ได้ดีมากนัก ดังนั้นนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือความเสี่ยงแบบไม่คาดฝันค่ะ เช่นเรื่องของการตกงานกระทันหันเนื่องจากบริษัทต้องปิดกิจการไป หรือแม้แต่ในเรื่องของความเสี่ยงด้านอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้เงินนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเองเนี่ยนะคะ การมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้มากหน่อย เช่น 12-24 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ก็จะทำให้เราอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้อาจจะยังไม่เผชิญกับภาวะถดถอย เราก็ควรเตรียมไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนั่นเอง เราจะไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมตอนนี้ทุกคนถึงกำเงินสดนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดในอนาคตนั้นมีความไม่แน่นอนสูง ดังนั้นถือเงินสดไว้อุ่นใจกว่าค่ะ แต่ถ้าสมมตินะคะ สมมติไปถึงเวลานั้นและเป็นช่วงเวลาที่ไม่คาดฝันและนะคะ หรือแม้แต่เป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจถดถอยแล้ว แต่เรายังมีเงินสำรองฉุกเฉินไม่ถึง 12-24 เดือนไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ สัก 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็ได้ค่ะ แต่อย่างน้อยที่สุดนะคะ เราควรจำไว้ว่านั่นเป็นเงินที่เอาไว้ใช้ฉุกเฉินจริงๆค่ะฉุกเฉินคือไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะคะ จากการตกงานนะคะ หรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะคะทำให้เราต้องรีบใช้เงินนะคะ แต่ถ้ายังพอมีรายได้ก็ให้ใช้เงินจากรายได้ที่ยังเข้ากระเป๋าเราเรื่อยๆก่อนนะคะ เก็บเงินฉุกเฉินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ ส่วนกฎข้อที่2นะคะ ควรลดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมีดอกเบี้ยหลายประเภททีเดียวนะคะ อย่างเช่นถ้าบ้านเราเนี่ยหนี้บ้านหนี้รถอาจจะเป็นดอกเบี้ยหลักเดียวนะคะ แต่ว่า หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ยก็จะกลายเป็น2หลักนะคะยิ่งถ้าเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยยิ่งสูงทีเดียวค่ะดังนั้นเป็นไปได้นะคะควรจะจัดการ2แบบด้วยกันแบบแรกคือหนี้ใหม่ค่ะหนี้ก้อนใหม่เป็นไปได้อย่าก่อเลยนะคะเพราะในช่วงเวลาแบบนี้การก่อหนี้ก็อาจจะทำให้ภาระในการชำระหนี้ของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นศักยภาพในการผ่อนชำระของเราก็อาจจะลดลงจากรายได้ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าจำเป็นต้องก่อหนี้จริงๆนะคะจงจำไว้ว่าควรจะเป็นหนี้ที่ใช้เพื่อความจำเป็นนะคะและที่สำคัญที่สุดคือควรเป็นหนี้ดอกเบี้ยต่ำค่ะวิธีการก็คืออะไรที่ได้มาง่ายๆอะค่ะมักจะเป็นหนี้ดอกเบี้ยสูงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินที่เป็นทันใจเงินด่วนต่างๆเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่าดอกเบี้ยถ้าคิดเป็นต่อปีแล้วจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าถ้าคิดเป็นรายสัปดาห์รายเดือนอาจจะดูน้อยแต่ว่าถ้าคิดคูณ12เดือนหรือว่าให้เขาคิดเฉลี่ยทั้ง12เดือนเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขแล้วตกใจก็ได้นะคะดังนั้นลองวางแผนสักนิดนะคะแล้วก็ใช้เวลาพิจารณาสักหน่อยอาจจะทำให้เราได้ดอกเบี้ยที่ต่ำลงก็ได้สำหรับหนี้ก้อนใหม่แต่ไม่จำเป็นอย่าก่อนนะคะส่วนหนี้ก้อนเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะวิธีการคือถ้าเราเป็นลูกหนี้ชั้นดีหน่อยนะคะหมายความว่าเราก็ผ่อนชำระหนี้ตามดีลที่กำหนดนะคะไม่เคยผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็อาจจะไปคุยกับสถาบันการเงินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเอาหนี้มารวมกันนะคะเพื่อให้ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงนะคะเช่นอาจจะมีหนี้ทั้งดอกเบี้ยหลักเดียวดอกเบี้ย2หลักแต่พอรวมกันแล้วดอกเบี้ยทั้งหมดโดยเฉลี่ยเนี่ยก็อาจจะลดลงได้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระเราไปได้ส่วนหนึ่งส่วนที่2นะคะจะไปคุยกับสถาบันการเงินก็ได้นะคะว่าตัวเราเองเนี่ยมีความตั้งใจนะที่จะจ่ายหนี้ให้ครบนะคะแต่ว่าด้วยเหตุการณ์สภาพคล่องที่ไม่เหมือนเดิมขอจ่ายหรือว่าขอผ่อนต่อเดือนในจำนวนที่ลดลงได้หรือเปล่านะคะซึ่งในเวลาแบบนี้เฟิร์นเชื่อว่าสถาบันการเงินเข้าใจนะคะแล้วก็อาจจะเจรจาต่อรองกันได้ให้ทั้งเราและเขารู้สึกโอเคหาจุดสมดุลตรงกลางให้เจอนะคะกฎข้อที่3นะคะอาจจะต้องเตรียมตัวสำหรับการกู้เงินค่ะคือไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอกค่ะแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆต้องกู้เงินนะคะเราก็ควรจะกู้ให้มีประสิทธิภาพสักหน่อยนะคะวิธีการแล้วก็คำแนะนำก็คือควรสร้างเครดิตที่ดีให้กับตัวเองนะคะซึ่งมี2ส่วนหลักด้วยกัน1ก็คือต้องพยายามชำระหนี้ให้ตรงเวลานะคะแล้วก็ตามดีลที่เขากำหนดไว้กับ2คือมียอดหนี้คงเหลือน้อยนะคะเพราะว่าถ้าเรามีหนี้น้อยหน่อยก็จะมีรูมนะคะให้สถาบันการเงินมั่นใจในการปล่อยกู้ให้กับเรามากหน่อยนะคะทำไว้ตั้งแต่วันนี้แล้วก็จริงๆควรทำมาก่อนหน้านี้แล้วและถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็อย่าลืมทำแบบนี้ต่อๆไปแล้วก็จัดการคืนหนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะกฎข้อที่4นะคะคือพยายามเคลื่อนไหวบัญชีบัตรเครดิตสม่ำเสมอนะคะ โดยคำแนะนำของดร.แอนนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนพอเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะก็ตกใจแล้วก็หักบัตรเครดิตทิ้งไปเลยนะคะจริงๆแล้วเขาบอกว่าวิธีการแบบนี้อาจจะไม่ค่อยดีมากนักค่ะเพราะว่าในช่วงเวลาฉุกเฉินนะคะหรือว่าในช่วงเวลาเศรษฐกิจถดถอยเราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตพูดง่ายๆคือเราอาจจะต้องใช้เครดิตนั่นเองนะคะดังนั้นอย่าถึงขั้นกับหักบัตรแล้วก็ทิ้งบัตรไปพยายามให้บัญชีนั้นมีการเคลื่อนไหวบ้างนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้สถาบันการเงินตัดสินใจว่าจะให้เครดิตมากน้อยแค่ไหนกับใครก็ขึ้นอยู่กับอายุของบัตรด้วยค่ะยิ่งอายุบัตรนานหน่อยก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้รับเครดิตที่ดีกว่าการเปิดบัตรใบใหม่นั่นเองค่ะกฎข้อที่5นะคะก็คือการรีไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านค่ะโดยปกติสินเชื่อบ้านจะกินเวลานานนะคะ20 ปี 30 ปีหรือ 40 ปีนะคะถ้าเราเนี่ยไม่มีการรีไฟแนนซ์เลยแล้วก็ปล่อยให้ธนาคารคิดดอกเบี้ยตามที่เขากำหนดไว้ตั้งแต่ day วันที่เราขอสินเชื่อรับรองนะคะว่ามูลค่าบ้านจะกลายเป็น3เท่า4เท่าจากที่เราซื้อบ้านจริงๆนะคะโดยยอดเงินที่เพิ่มขึ้นมาก็คือดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายไปนั่นเองดังนั้นควรจะต้อง refinance สินเชื่อบ้านด้วยนะคะลองไปดูนะคะว่าครบกำหนดในการที่เราจะ refinance ได้หรือยังโดยปกติก็จะอยู่ประมาณสัก3ปีนะคะซึ่งถ้าครบ3ปีก็ไปคุยกับสถาบันการเงินเดิมหรือแม้แต่ไปขอ offer จากสถาบันการเงินใหม่เพื่อเปรียบเทียบดูว่าที่ไหนให้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าหรือถูกกว่าหรือมี offer อะไรที่น่าสนใจมากกว่าค่ะกฎข้อที่6นะคะคือไม่ต้องรีบชำระหนี้ดอกเบี้ยต่ำค่ะหลายคนบอกว่าอ้าวทำไมล่ะก็เศรษฐกิจมันไม่ดีก็ควรจะรีบจัดการหนี้ให้หมดไปไม่ดีกว่าหรือคำตอบคืออาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะคะรีบจ่ายเงินไปโปะหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหรือว่าหนี้ประเภทที่เป็นลดต้นลดดอกแบบไหนก็ตามเนี่ยนะคะอาจจะทำให้สภาพคล่องของเราหายไปค่ะจริงๆแล้วนะคะถ้าเป็นหนี้ดอกเบี้ยต่ำๆอย่างเช่นหนี้บ้านเนี่ยอาจจะไม่ต้องรีบโปะในช่วงเวลาที่เราต้องการสภาพคล่องหรือในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีหรือเศรษฐกิจเกิดภาวะถดถอยก็ได้นะคะเราเก็บสภาพคล่องให้อยู่กับตัวเผื่อไว้ใช้ยามจำเป็นในยามฉุกเฉินอาจจะดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเรามั่นใจเรื่องของรายได้มั่นใจเรื่องของสภาพคล่องค่อยกลับไปโปะหนี้ดอกเบี้ยต่ำๆแบบนั้นดีกว่าค่ะเพราะว่าเงินก้อนที่เราได้มานะคะอาจจะช่วยให้เราต่อลมหายใจในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้นะคะแต่สำหรับหนี้ดอกเบี้ยสูงๆนะคะถ้าเป็นไปได้อย่างที่คุยตั้งแต่ต้นนะคะว่าเราควรไปเจรจากับสถาบันการเงินนะคะหรือแม้แต่เป็นรวมหนี้หรือว่าเป็นลดยอดผ่อนต่อเดือนตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองค่ะกฎข้อที่7นะคะก็คือการซื้อของยกโหลนะคะสิ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราซื้อในปริมาณมาก ราคาต่อหน่วยก็จะถูกลงนะคะ รวมถึงถ้าเราซื้อชิ้นใหญ่ก็มักจะถูกกว่าชิ้นเล็กด้วย ดังนั้นการซื้อของเนี่ยนะคะที่เป็นสิ่งจำเป็นก็ควรจะพิจารณาให้ดีในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจฝืดเคืองค่ะ ข้อที่8นะคะคือเรื่องของอาหารค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจริงๆเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะประหยัดเงินให้กับเราได้มากทีเดียว ก็คือการซื้ออาหารแช่แข็งหรืออาหารที่ฟรีซไว้นั่นเองนะคะ โดยปกติเราอาจจะซื้อเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสดนะคะ แต่ว่าคำแนะนำนี้บอกว่าจริงๆเนื้อแช่แข็งเนี่ยเก็บได้นานแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยค่ะ กฎข้อที่9นะคะซื้อสินค้า House Brand นะคะ อย่างเช่นเวลาเราไปตามห้างสรรพสินค้านะคะ ร้านค้าปลีกหรือว่าร้านค้าส่งค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมีสินค้า House Brand นะคะ คือแปะแบรนด์ของเขานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ทั่วไป ทั้งแชมพูสบู่ยาสีฟันผงซักฟอก จริงๆแล้วในช่วงเวลาที่เราอยากประหยัดนะคะ สินค้าเหล่านี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ที่คุ้นเคย หรือเป็น global brand หรือว่าเป็น local brand ที่เรารู้จักเป็นอย่างดีแต่อย่างใดนะคะ เพราะจริงๆแล้วอาจจะมีความแตกต่างกันไม่มากนักนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ก็อาจจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเราไปได้ไม่น้อยค่ะ กฎข้อที่10นะคะคำนึงถึงเรื่องราคาน้ำมันกันสักหน่อยค่ะ โดยเฉพาะถ้าใครจะเดินทางนะคะ ด้วยการขับรถยนต์นะคะ หรือแม้แต่ต้องใช้เวลาของตัวเอง เพื่อไปเดินทางซื้อสินค้าและบริการบางอย่างเนี่ยอาจจะลองคิดใหม่นะคะว่าถ้าเราอยู่กับที่ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่ต้องเสียเวลาด้วยเนี่ยนะคะ แล้วเราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จะประหยัดกว่าหรือเปล่านะคะ เพราะบางอย่างสินค้าราคาเท่ากันบางอย่างซื้อออนไลน์ เวลาช่วงจัดโปรโมชั่นเนี่ยอาจจะราคาถูกกว่าด้วย ยิ่งถ้ามีโปรส่งฟรีนะคะ ก็ทำให้เราประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาประหยัดค่าน้ำมันไปอีกด้วยละค่ะ กฎข้อที่ 11 นะคะ ก็คือเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก่อนจะลงทุนค่ะโดยปกตินะคะ ถ้าใครฟังลงทุนนิยมในตาม Wealth Me Up อยู่แล้วก็จะทราบว่าเฟิร์นจะชวนลงทุนเสมอนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดคือเราควรมีสภาพคล่องที่เพียงพอก่อน มีเงินสำรองฉุกเฉินที่มั่นใจว่าเราจะอยู่รอดในสถานการณ์นับจากนี้ไปก่อนนะคะ อย่างเช่นในเวลาที่อาจจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession ถ้าเป็นไปได้นะคะ เรายังไม่ต้องรีบที่จะใส่เงินเติมเงินเพื่อไปลงทุนในตลาดที่อาจจะมีความไม่แน่นอนแบบนี้นะคะ แต่ควรจะเก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้มั่นใจกลับไปที่ข้อแรกค่ะ 12-24 เดือนมีเงินสดสภาพคล่องเพียงพอที่จะใช้ชีวิตต่อจากนี้ไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าได้แล้วนะคะ เงินส่วนที่มีเหลือค่อยนำไปลงทุนก็อาจจะดีกว่าค่ะ เพราะช่วงเวลาแบบนี้หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น การที่เราจะไปพึ่งพาใครก็อาจจะยากลำบาก พึ่งพาตัวเองดีที่สุดค่ะ กฎข้อที่ 12 นะคะ ก็คือถ้าจะลงทุนอย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่ามีเงินสำรองฉุกเฉินเพียงพอแล้วนะคะ ถ้าจะลงทุนนะคะ ควรเลือกหุ้นที่เป็นหุ้นแข็งแกร่งหรือว่าเป็นสินทรัพย์ หรือเป็นธุรกิจที่เรามั่นใจว่าเขาอยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ซึ่งเราคุยกันไปหลายรอบแล้วล่ะค่ะว่าหุ้นที่ มีแนวโน้มเติบโตได้นะคะแม้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจชะลอแม้ในช่วงภาวะตลาดหุ้นขาลงเนี่ยก็เป็นกลุ่ม defensive stock นะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่ม healthcare หุ้นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็หุ้นในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะคะหรือว่าจะลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ได้เช่นกันค่ะกฎข้อที่13นะคะคือถ้าเราลงทุนในหุ้นคุณภาพและหุ้นที่แข็งแกร่งทัดทานภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวได้แล้วแต่ก็ควรจะเลือกหุ้นที่มี correlation หรือว่าความสัมพันธ์ต่ำนะคะหมายความว่าถ้าหุ้นตัวนี้ร่วงอีกตัวหนึ่งก็ไม่ควรจะร่วงตามไปด้วยเพื่อเป็นการกระจายการลงทุนแล้วก็บริหารพอร์ตในช่วงที่มีความไม่แน่นอนแบบนี้ค่ะกฎข้อที่14ค่ะสำหรับใครที่ต้องหางานในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอาจจะต้องเลือกงานที่มั่นคงสักหน่อยแน่นอนนะคะว่าไม่มีงานไหนมั่นคง 100% นะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องเลือกงานที่ยังมีความจำเป็นไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือจะไม่ดีก็ตามนะคะเพราะงานนี้อาจจะช่วยเลี้ยงดูเราในช่วงเวลานับจากนี้ไปได้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามค่ะอีกนัยหนึ่งเฟิร์นขอเสริมนะคะเฟิร์นเชื่อว่าไม่ใช่การทำงานเพียงอย่างใดเพียงอย่างหนึ่งจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราได้อย่างเดียวนะคะแต่เราอาจจะเลือกทำงานที่หลากหลายประเภทโดยเฉพาะสมัยนี้ใครก็อยากจะเป็นฟรีแลนซ์นะคะการที่เป็นฟรีแลนซ์ทำงานหลากหลายประเภทหน่อยหรือว่ากระจายกลุ่มผู้จ้างเราหน่อยเนี่ยก็อาจจะช่วยให้เรามีความมั่นคงมากขึ้นเมื่อเทียบกับการทำงานแค่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นการผูกติดกับนายจ้างเพียงแค่คนใดคนหนึ่งสำหรับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์อาจจะต้องพิจารณาสิ่งนี้ด้วยค่ะกฎการเงินในช่วงเศรษฐกิจถดถอยข้อที่15นะคะก็คือการหารายได้เสริมค่ะจริงๆเชื่อว่าคนไทยหลายคนทำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราอาจจะทำงานในช่วงกลางวันที่องค์กรหรือว่าบริษัทเอกชนหรือว่าทำงานราชการช่วงเย็นๆหรือว่าในช่วงเช้าหรือวันหยุดเนี่ยก็อาจจะไปขับ Grab นะคะหรือว่าไปขับ Food Delivery เจ้าอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะคะมีรายได้เสริมหลากหลายช่องทางมากขึ้นค่ะกฎข้อที่16นะคะคือขายของที่ไม่ใช้แล้วค่ะจริงๆแล้วเป็นชอบข้อนี้มากนะคะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราได้จัดบ้านเราจะรู้เลยว่ามีอะไรที่เราซื้อมาไม่เคยได้ใช้เลยมีอะไรที่เราซื้อมาแล้วใช้ไม่บ่อยบ้างนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันอาจจะมีประโยชน์นะคะแล้วก็อาจจะสร้างคุณค่าให้กับคนที่เราส่งต่อก็ได้นะคะจะบริจาคก็ได้จะขายก็ได้เพื่อเติมสภาพคล่องกลับมาให้กับตัวเรานะคะก็ขึ้นอยู่กับวิธีการแล้วก็ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปเชื่อเหลือเกินว่าในวันนี้มีแพลตฟอร์มในการขายของมือสองแล้วก็รับซื้อของมือสองมากมายทีเดียวลองศึกษาดูนะคะอาจจะเป็นในหนึ่งทางที่ทำให้เราเองไม่ต้องไปสะสมของที่ไม่จำเป็นรวมถึงช่วยให้เรามีสภาพคล่องก็คือได้เงินกลับคืนมาด้วยไม่มากก็น้อยค่ะกฎข้อที่17นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะไม่ว่าจะในช่วงเวลาเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะคะแต่ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดียิ่งต้องทำก็คือการพัฒนาตัวเองค่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่จะเอาชนะเงินเฟ้อได้ดีที่สุดก็คือศักยภาพและความสามารถของคุณนั่นเอง สิ่งที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากที่สุดก็คือศักยภาพและความสามารถของคุณเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่หยุดพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะอาชีพที่เราทำอยู่ หรือการเสริมทักษะอื่นๆที่มีความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของเทคโนโลยี สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละค่ะ ก็จะทำให้ในวันที่เศรษฐกิจกลับไปเฟื่องฟู เราเองจะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน หรืออีเวนต์ในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยยังไงเขาก็ต้องนึกถึงเราค่ะ สุดท้ายกฎข้อที่ 18 นะคะ คืออย่าแพนิคนะคะ ท้ายที่สุดเศรษฐกิจถดถอยก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession ที่เคยเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะกินเวลาเฉลี่ยประมาณ 15 เดือนนะคะ ก็ถือว่าไม่น้อยทีเดียวกว่า 1 ปีนะคะ แต่ก็มีทั้งช่วงภาวะที่เศรษฐกิจถดถอยสั้นๆ กับเศรษฐกิจถดถอยยาวกว่านั้นนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะสั้นจะยาวท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ก็จะผ่านไปค่ะ ช่วงเวลาแย่ๆเราอาจจะรู้สึกหดหู่บ้าง รู้สึกเศร้า รู้สึกว่าทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่หวังบ้างนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลพอเวลาผ่านไปทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ อย่าลืมใจดีกับตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองและคนรอบข้างให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆแบบนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ และนี่ก็คือกฎทั้งหมด 18 ข้อที่จำเป็นต้องทำเพื่อรับมือกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ ใครทำข้อไหนได้บ้างนะคะ หรือว่าใครทำข้อไหนไปแล้วบ้างแบ่งปันกันมาหน่อย หรือใครมีข้ออื่นๆนะคะ ที่อยากจะเติมเป็นข้อที่ 19 20 ก็ลองพิมพ์มาได้ในคอมเมนต์ค่ะ